วันนี้จะพาพี่ๆมาชมเจ้า ABU Revo 5 Rocket นะครับในปี 2023 นะครับพี่ๆครับเรียกได้ว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่เพิ่งเข้ามานะครับสำหรับเจ้า ABU Revo 5นะครับซีรีส์5แล้วนะครับซีรีส์5แล้วนะครับที่ถืออยู่นะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นตัว top นะครับในซีรีส์ของ Revo 5นะครับพี่ๆครับโทนแดงนะครับที่ตีน้อยหยิบยกขึ้นมานะครับตัวนี้ในราคางบหมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นราคาที่จับต้องได้มากๆนะครับสำหรับพี่ๆนะครับที่เป็นสาวก ABU นะครับเรามาดูตัวสเปคของตัวรอก ABU Revo 5 Rocket กันนะครับพี่ๆครับตัวนี้นะครับ ลูกปืนที่ให้มานะครับคือ11บอลนะครับอัตราทดหรือว่าตัวรอบนะครับนั่นคือรอบ10นะครับที่นะครับทำขึ้นมาในซีรีส์ตัวนี้นะครับรอบ10ลูกปืน11บอลน้ำหนักตัวรอกเพียง215กรัมเท่านั้นเองช่วงแขนหมุนนะครับอยู่ที่95มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ขนาดของ spool นะครับอยู่ที่35มิลลิเมตรนะครับระบบเฟืองนะครับตัวเฟืองนะครับเป็นทองเหลืองดูลาเกียนะครับผ้าเบรกเป็นคาร์บอนนะครับตัวนี้แขนนะครับเป็นคาร์บอนเหมือนกันนะครับตัวแขนก็เป็นคาร์บอนแล้วก็มีโลโก้นะครับสกรีนมานะครับเป็น Revo knob จับใหญ่ๆนะครับตัวนี้ knob จับใหญ่ๆกระชับมือนะครับงานปั่นผิวน้ำงานชะโดนะครับดีไซน์ออกแบบเจ้า Revo นะครับก็จะมีหลายซีรีส์นะครับเดี๋ยวสินค้าทยอยเข้ามาตีน้อยก็จะเอามาแนะนำให้อีกครั้งหนึ่งนะครับดีไซน์ของตัวรอกนะครับในปี 2023 ซีรีส์5นะครับ Revo จับโค้งมนนะครับเข้าสรีระกับมือมากๆนะครับสำหรับเจ้ารอกอาบูตัวนี้นะครับโทนสีแดงนะครับเป็นโทนอ่อนๆนะครับไม่ฉูดฉาดนะครับแต่ว่ามีเสน่ห์นะครับสำหรับตัวสีที่นะครับทำออกมานะครับใส่กับตัวรอกนะครับปรับคอน free spool นะครับมีจังหวะนะครับมีเสียงให้เราสามารถนะครับปรับคอน free spool ได้นะครับตัวนี้ชุดปรับนะครับปรับหน่วงนะครับสำหรับระบบรอกนะครับที่ให้มาคือ IVCB 6นะครับหรือว่าเรียกที่ว่า IVCB 6นะครับมันคืออะไรนะครับมันเป็นยังไงใช้งานแบบไหนนะครับเดี๋ยวตีน้อยเปิดให้พี่ๆได้ชมกันนะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับปรับภายนอกนะครับก็จะมีมิลนะครับแล้วก็ไปหาแม็ก แบบนี้ เปิดมาข้างในนะครับนี่ครับที่เรียกกันคือ IVCB 6นะครับนั่นคือมีนะครับเม็ดลานะครับ6เม็ดนะครับพี่ๆตัวนี้มีเม็ดลา6เม็ดการทำงานนะครับก็จะทำงานร่วมกันกับ ตัว แถบแม่เหล็กนะครับตรงนี้นะครับเรียกได้ว่าทำงานทั้งแถบแม่เหล็กแล้วก็ตัวเม็ดลาด้วยทำงานยังไงนะครับ ตีน้อยจะอธิบายให้ฟังนะครับตอนนี้นะครับอยู่ที่แม็กนะครับคือแถบแม่เหล็กเนี่ยนะครับได้ถอยห่างออกจากตัว spool นะครับในปกติเนี่ยถ้าเป็นรอกหยดน้ำนะครับทั่วไปนะครับถ้าตัว แถบแม่เหล็กนะครับถอยออกห่างจาก spool นั่นหมายความว่าตัวรอกจะทำงานอิสระมากยิ่งขึ้นนะครับแต่กลับกันนะครับพี่ๆครับ ตอนนี้นะครับที่ถอยออกห่างจากตัว spool มาอยู่ที่แม็กเนี่ยนะครับ การทำงานนะครับระหว่างตัวเม็ดลากับตัวแถบแม่เหล็กนะครับที่เฟรมเนี่ย จะเป็นการทำงานที่เรียกได้ว่านะครับมันจะหน่วงมันจะกลับกันนะครับมันจะทำให้ตัวรอกนั้นมีเสียงแบบนี้นะครับในการตี นะครับ ซึ่งเรียกได้ว่ามันจะเป็นตัวหน่วงนะครับ แบบนี้นะครับ ในทางกลับกันถ้าพี่ๆนะครับกลับจาก max มาเป็น min นั่นหมายความว่าตัวแถบแม่เหล็กนะครับจะเข้ามาชิดกับตัว spool นะครับ แต่พี่ๆจะเห็นได้ว่า เงียบนะครับ มันจะเงียบนั่นหมายความว่า ตัวเม็ดลาไม่ได้ทำงานเพราะว่า มันจะ ไม่มีระยะให้เม็ดลาได้กางเวลาที่เราขว้างตีเหยื่อหรือว่า skipping ออกไปเม็ดลาจะไม่ได้ทำงานนะครับทำให้ตัวรอกนั้นนะครับ เป็นอิสระในการตีนะครับทำให้ตีได้ลื่นตีได้ไกลเพราะฉะนั้นพี่ๆที่ใช้งานนะครับ ก็อาจจะคลายนะครับจากมินมาอยู่กลางๆนะครับแล้วก็ จะได้ยินเสียง นะครับการทำงานระหว่าง เม็ดลานะครับกับตัวแถบแม่เหล็กนะครับด้านข้างเขาก็จะมีระยะในการที่จะกางนะครับ เม็ดลาออกไปนะครับทำให้ควบคุมการตีได้เป็นอย่างดีนะครับตัวนี้ ABU Revo 5 Rocket ตัวนี้นะครับเบรกแน่นๆนะครับให้มาที่8กิโลสายชะโดพี่ๆชื่นชอบมากๆนะครับเป็นผ้าเบรกคาร์บอนเนี่ยนะครับกำลังเบรกแน่นๆเหลือๆนะครับ8กิโลเนี่ยนะครับชื่นชอบกันเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าอยากได้เบรกแน่นๆนะครับสำหรับตัวรอกเอาไปใช้งานหนักๆถึกๆแบบนี้นะครับเป็นรอกที่น่าใช้นะครับในราคา หมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะครับดีไซน์สวยงามรอกเปิดตัวใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับ ABU Revo ตัวนี้นะครับชุด body นะครับ body เป็นอลูมิเนียมอลลอยที่มีน้ำหนักเบานะครับพี่ๆน้ำหนักรอกเพียง215 กรัมเท่านั้นเองนะครับถือได้ว่าเป็นรอกนะครับที่ใช้งานหนักๆโหดๆถึกๆเนี่ยนะครับมีน้ำหนักที่เบานะครับ215 กรัมนะครับเกาะกับคันนะครับที่ใช้งานหนักๆก็ได้หรือว่างานกลางๆก็ได้นะครับในขนาด100 กรัม100 กรัมนิดๆเนี่ยนะครับถือตีสบายๆนะครับพี่ๆการจุสายของตัวรอกนะครับ ABU Revo 5 Rocket เนี่ยถ้าใส่สายญี่ปุ่นนะครับตามสเปคเนี่ยใส่สาย PE3 งานชะโดงานกระพงใหญ่ๆนะครับได้120 เมตรนะครับก็เรียกได้ว่าจุใจพอสมควรนะครับขนาด spool 35 มิลลิเมตรนะครับระบบรอกนะครับเป็นแบบIVC B6 นะครับควบกับตัวแม่เหล็กรวมทั้งชุดห้องเครื่องนะครับเป็นดูลาเกียร์นะครับเป็นเฟืองทองเหลืองนะครับผ้าเบรกคาร์บอนนะครับรอกน้ำหนักเบาเป็นรอกที่น่าใช้มากวันนี้ตี๋น้อยนะครับหยิบยกเอามารีวิวนะครับเอามาให้พี่ๆได้รับชมนะครับถึงตัวนะครับรอกใน ซีรีส์ไฟนะครับ Revo ที่เพิ่งเข้ามาในไทยนะครับพี่ๆที่สนใจก็ทักทายเข้ามาสอบถามได้นะครับทางร้านมีบริการจะส่งให้รวมทั้ง Revo นะครับ รวมทั้งสินค้าในซีรีส์ของ Revo นะครับถ้าสินค้าเข้ามาตี๋น้อยจะเอามานะครับแนะนำรีวิวให้กับพี่ๆได้รับชมวันนี้เอาตัว top นะครับของซีรีส์ Revo ให้พี่ๆได้รับชมกันก่อนนะครับวันนี้ประมาณนี้นะครับกับ ABU Revo 5 Rocket Series นะครับพี่ๆครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ ฝากพี่ๆนะครับพี่ๆที่สนใจกับอุปกรณ์ตกปลาสามารถสั่งซื้อสอบถามเข้ามาได้นะครับทางช่องทางการติดต่อแล้วก็ เลือกชมสินค้าได้ในเว็บไซต์ตี๋น้อยตกปลานะครับเข้าไปใน Google พิมพ์ตี๋น้อยตกปลาก็จะเจอเว็บไซต์ Facebook ของทางร้านพี่ๆเข้าไปเลือกชมสินค้าชมสเปคแล้วก็ราคาของสินค้าทางร้านได้เลยนะครับแล้วพี่ๆก็แคปหน้าจอนะครับแคปรูปภาพแล้วก็สอบถามเข้ามาทางช่องทางการติดต่อไม่ว่าจะเป็นทาง Line Line แอด Facebook เพจของร้านนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอย ให้ข้อมูลนะครับคอยตอบคำถามให้กับพี่ๆนะครับแล้วก็จะเช็คสินค้าแจ้งยอดแพ็คสินค้าแล้วก็จะส่งให้พี่ได้ทันใช้งานอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ